แล้วลิงไซอ่ะ
ถ้า ringside สองพัน บาท
อืม
ให้สี่ใบ
โอ้โห
ฉะนั้นถ้าคุณซื้อ ringside คุณก็จะมีโอกาสได้
นี่
มีโอกาสได้มากกว่าคนอื่น ใช่ไหม
ดังนั้นวันนี้เนี่ยทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะดวงดีได้ทุกคน
เออ อ่า
แม้กระทั่งคนยกธงยกถาถ้าซื้อตั๋วมานี่ก็มีสิทธิ์ได้หมด
ถ้าถ้าถ้าคุณวันนี้เรียกว่าบริสุทธิ์โปร่งใสแน่นอน
อาโปร่งใสแน่นอนเพราะว่ามีสิทธิ์ได้ทุกคนนะครับขอให้มีตั๋วอย่างเดียวนะครับ
ครับผม
และทางบ้านนี่อยู่ใกล้ๆนี่ยังทันนะครับยังทัน
ทัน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 ผมว่า ดีกว่าซื้อหวยไหม
เอาดีกว่าเยอะดิ
เพราะว่าหนึ่งใบห้าร้อยเนี่ยก็ หนึ่งต่อสี่พันน่ะ
ใช่
ถ้าซื้อหวยมันหนึ่งต่อเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจ
เออแล้วผมดูด้วยสายตาใช่ประมาณ สี่พัน คนอ่า
อ่า
สี่พัน คน คนที่เข้าสามารถจุที่นั่งได้ สี่พัน นะครับสนามมวยเวทีลุมพินี
ครับ อ่าแล้วนอกจากรถ Toyota Fortuner หนึ่งคันแล้ว ก็ยังมีสร้อยคอทองคำอีก หกเส้น
อืมมันช่างมันช่าง
โด
เป็นอะไรที่ผมน่าอยากได้เป็นอย่างยิ่ง
เอ่อผมเอาทองก่อนแล้วกัน
<laughs> เอาขอให้ได้ <laughs> โชคดีนะครับ
ลุ้น ผมว่ามันมันเหมือนกับได้ร่วมสนุกอ่ะนะได้ร่วมสนุกกันเฮฮาแล้วก็ได้ลุ้นด้วย
ก็ คุณ คุณพิเชษบอกว่าถ้าวันนี้โชคดีได้ Toyota Fortuner นะครับจะบรรยายฟรีตลอดปีนี้ครับ
โห
เอางั้นหรือเปล่า
ตลอดเอาไปเลย
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวติดตามกันนะครับวันนี้มวยดุเหลือเกินครับศึก Muay Thai Mega Fight เราก็ได้รับความรู้ได้ข้อมูลด้วยนะครับเรื่องของหลักเหลี่ยมเรื่องของฝีมือ
ครับ
เชิงมวยการแก้ทางกันอะไรยังไงเพราะว่าเรามีพี่พอง
อ่า
ขาวพองสิทธิชูชัยมา อดีตแชมป์นี่มาร่วมบรรยายด้วย
ครับคือหลายๆท่านบอกว่าทำไมลูกถีบทำไมถึงน็อกได้
เออ
คือคือผมบอกได้เลยนะครับว่าทุกจังหวะของมวยเนี่ยถ้าเผลอเพียงเสี้ยววินาทีเนี่ย
เออ
มีสิทธิ์โดนน็อกได้ทั้งหมดนะครับ
ครับ
ถ้าเรารู้จังหวะเรารู้ว่าคู่ต่อสู้ต่อยเราเนี่ยเราสติสมาธิเราอยู่เนี่ยต่อยยังไงก็ไม่มีลงครับ
เออ
แต่ถ้ากระพริบตาแป๊บเดียวเนี่ย
นิด
ป้องเดียวก็หลับเลยนะครับ
มันมาเลย
อ่ามันคือมัน เขาเรียกว่าสมาธิของการเป็นนักกีฬาตรงนี้แหละครับคือสมาธิถ้าต่อยแบบสบายอกสบายใจต่อยไป
ครับ
เราก็ไม่ได้ไปซ้ำเติมเพชรสุพรรณนะครับเมื่อสักครู่นี้ที่โดนเตะปลายคางเนี่ย
เพราะ
ไม่ได้ระวัง
เผลอไปนิดนึงเผลอเผลอไปหน่อย
เออเผลอฮะ ลูกนั้นนะเผลอเผลอคิดว่าพอเขาเตะขวามาซ้ายจะไม่มาพอเขาหลอกขวาซ้ายขึ้นมาไม่ได้ระวังโป๊ะปลายคางหลับสนิท
มัวแต่มอง
ใช่
ขาของเขาว่าเขาสลับขาเตะเขาแล้วไม่รู้จะมายังไง
ใช่ ใช่
พอ กาดตกปั๊บก็หลับเลยแต่เมื่อเออ
นั่นแหละครับ นี่แหละครับเรียกว่าศิลปะแม่ไม้มวยไทยแหละครับเผลอไม่ได้ครับทุกอย่างนี่น่ากลัวหมดอันตรายหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่อง เรื่องการอ่านเกม การอ่านจังหวะคู่ต่อสู้เนี่ยสำคัญนะครับ
ครับ
นักมวยนะครับที่นักมวยบอกเป็นนักมวยเก่ง ไม่ใช่ว่าออกอาวุธเก่งอย่างเดียวนะครับ การป้องกันตัวนี่ก็สำคัญนะคุณพิเชษ
ต้อง
ต้องป้องกันตัวดี
ทั้งรุกทั้งรับ
ใช่ จะสังเกตได้ว่าในอดีตเนี่ยอย่างสามารถพยัคฆ์อรุณทำไมริ้วรอยหน้าตาเขาไม่มีเป็นอะไรเลยเพราะนั่นคือเขาเป็น
เออ
ป้องกันตัวดี
อืม
หลบหลีกได้ดี
อืม
แล้วมันก็มีอีกหลายๆคนนะครับที่ชกเสร็จหน้าตาหล่อเหลานั่นนะ
เอ่อ
สังเกตดูได้เลยครับว่า
ยังยังสมรักไง
อ่าสมรักคำสิงห์เนี่ย
ต่อยกับใครก็ไม่ค่อยเจ็บตัวหรอกเพราะมันถีบทีเดียวแล้วก็หนีไปรอบๆเวทีแต่ว่าชนะ
ใช่ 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 นั่นแหละครับ
<laughs> คู่ต่อสู้ทำอะไรเขาไม่ได้
อืม
เตะเข้าไปสามทีคู่ต่อสู้เตะมาสิบทีแต่ไม่โดน
ใช่นั่นแหละครับเขาเรียก
อ่า
นักมวยไทยที่ดีนอกจากออกอาวุธดีแล้วการป้องกันตัวต้องดีด้วย
ครับ ครับเอาละ
แล้วเรื่องฝึกอาวุธนะคุณพิเชษ
ครับ
ต้องฝึกให้ครบทุกอย่างนะครับหมัดเท้าเข่าศอกนะต้องฝึกให้ครบ
อืม
ไม่ใช่ว่าพอเกมชกชกไปแล้วเนี่ยธรรมดาจะถนัดตีเข่าพอตีเข่าเขาไม่ได้มามาเปลี่ยนมาใช้ต่อยหมัดตัวเองไม่ได้ฝึกต่อยหมัดมาก็เลยต่อยไม่เป็นก็เลยมันก็รู้จะทำยังไงยกห้าก็ออกทะเลไปเลยอย่างเงี้ยก็มีนะครับ
ครับ อ่ะก็
เพราะฉะนั้นการฝึกเนี่ยฝึกให้ครบครับฝึกให้ครบ
หมัดเท้าเข่าศอก
ใช่
ต้องใช้ให้ครบนะครับนี่คือคือแน่นี่ครับ
ใช่ <laughs>
แข้งผิดลื่นครับจังหวะลอยตัวสูงไปนิดนึง
อันนี้คือพยายามให้ถึงเป้านะครับแต่มันไม่ถึงเลยเสียหลักนะครับหมดยกที่หนึ่ง
ช้างอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดผู้ผลิตเครื่องดื่มตราช้างบริษัทฮีโน่มอเตอร์เซลประเทศไทยจำกัดเคมีเกษตร ช้างแดงนะครับ เพื่อผลผลิตเพื่อชีวิตเกษตรกรด้วยคุณภาพที่เป็นมาตรฐานครับกำจัดหญ้าอย่างคุ้มค่าต้องตราช้างแดง แผ่นหลังคาโพลี่ครับมั่นใจใช้ลูมิน่าโทร ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ โมเดิร์นเฟอร์นิเจอร์ครับ The more you want the more we have นะครับแล้วก็ซันซีเย่ โสมซานซีเพื่อชีวิตขับแกร็บคาร์ทุกวันครับรวยทุกวันสนใจสมัครแกร็บคาร์ได้ที่หน้าสนามมวยลุมพินีครับทุกวันเสาร์เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาหรือว่าโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ ไอ ดี ไลน์ ได้ที่ แอท จี ซี ที เอช
มา บนเวทีนะครับ ตอนนี้ทางด้านแหมชื่อน่ารักนะครับวิว วิวกับป้อมเพชร วิวนักกีฬาโอลิมปิกก็ต้องเป็นวิว
อยู่เยาวภา
เยาวภานักเทควันโดนะครับ
นี่เป็นวิวเพชรโกศลหรือว่าสอพลับพลานารายนะครับนักชกชั้นม
ตอนนี้
หก ครับจากกำลังจะขึ้นม หก จากจังหวัดจันทบุรีบอกว่าเรียนตอนนี้เรียนอยู่สิงห์คำนวณ
ครับ อืม
ท่านผอ.วิลิตสกุลรัตน์สนับสนุนเต็มที่เลย
ครับ
ได้แชมป์กลับไปในโชว์หน้าเสาธงเลย
อ่า แหม
ยอดเยี่ยมครับ
มวยระยองจันนี่แหมส่วนใหญ่จะเก่งนะคุณพิเชษฐ์
อ่า จริงป่ะ
แหมแต่ตอน
อ่ะพี่พองอยู่
<laughs> ระยองครับระยอง
ระยองระยองฮินะ
อ่าฮิสั้นนะครับจันจันนี่ฮิยาว
อ่า มาดูครับนักชกจากเมืองจันทร์ครับ
อ่า
พลอยเยอะดูครับออกลีออกลีลาดึงแม่ผลัดแพ้ชนะมาคนละหนึ่งครั้งป้อมเพชรช่วงหลังดีขึ้นครับไปอยู่ที่สิงห์
ครับ ฮิ อ่า
ป่าตองครับอยู่กับศิษย์หนุ่มน้อยอยู่ตอนนี้ก็ฟิตซ้อมอยู่แถวธัญบุรีนะครับ
ครับ ครับ อ่า ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแก้ข่าวนิดนึงฮิสั้นฮิยาวนี่ไม่ใช่หยาบคายนะครับ
อ่าครับ
คือคำว่าฮิเนี่ยพูดจริงฮิฮิสั้นๆนะครับแต่คนจันทร์เนี่ยเขาฮิยาวๆฮิฮิอย่างเงี้ยอย่างนี้นะครับ
อย่างนี้ก็ถือว่าวิวเพชรโกศลฮี
ฮิยาวใช่
ยาว <laughs> อ่าโอเค
ใช่ อ่า
อ่ะเอาละครับมาดูคู่นี้
อ่าปลอม แข้งจะ แข้งจะยาวด้วยหรือเปล่านะครับวิว
เป็นไฟที่สามนะครับผลัดแพ้ชนะมาคนละหนึ่งครั้ง ล่าสุดนั้นวิวเพชรโกศลหรือว่าสพพลานารายนะครับ แชมป์หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์อ้อมน้อย
อืม
วันนี้คุณธนยุทธหอประเสริฐกิจ มาให้กำลังใจด้วยนะครับที่เวทีมวยลุมพินี
ครับ
ดูครับในช่วงแรกนาวยี่สิบหกถ่ายทอดสดก่อนสองชั่วโมง
ก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็มีต่อกันอีกนะครับอีกช่องหนึ่งก็ติดตามนะครับ ตอนนี้เดินเข้าหานะครับทางด้านป้อมเพชร มีขวาลำตัว วิวเตะขวา เตะแล้วพร้อมป้องกันตัวเลยนะครับ นี่คือเตะแล้วก็ยกมาดักรอไว้เลยคู่ต่อสู้มายังไงนี่เห็น ป้อมเพชรนี่ถีบนำเข้าไปก่อน และอีกอย่างนะคุณพิเชษฐ์มวยไทยนี่นะครับถ้าออกครั้งเดียวทีเดียวเนี่ยคู่ต่อสู้จะจับทางได้นะ อ่ะหมดยกก่อนครับเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อครับ
Muay Thai Mega Fight ดำเนินเข้าสู่คู่ที่ สาม แล้วต้องบอกว่าเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ แล้วเสียงเชียร์ข้างสนามดังสนั่นขึ้นเป็นจังหวะเลยค่ะ แน่นอนค่ะคุณผู้ชมไม่ใช่มีแค่คนไทยฝรั่งหรือว่าคนจีน วันนี้มีคนญี่ปุ่นมาดูด้วย และนี่คือพี่บอลนะคะเป็นลูกศิษย์ชาวไทยที่พาอาจารย์คนญี่ปุ่นมาชมมวยไทยเป็นครั้งแรก เดี๋ยวไปฟังความรู้สึกว่าเขารู้สึกยังไง แล้วเชียร์ฝ่ายไหนค่ะ
สวัสดีครับえっと、い Japanese あー日本でもスポーツが好きで、ボクシングとか相撲とかよく見ます。で、ムエタイもスポーツです。で、スポーツだけじゃなくて、日本、あの、タイの伝統的な文化だから。
ก็เขาบอกว่าเอ่อตอนอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ดูกีฬาพวกซูโม่พวก
ขอบคุณครับขอบคุณครับก็ แปลให้เราได้รับฟังกันก็ เราก็อาริกาโตะก็แล้วกันนะครับขอบคุณครับ <laughs> ที่มาชอบมวยไทยมาดูมวยไทยเรา
อ่า ครับ มายกสามนะครับตอนนี้ วงในกันแล้วครับเพราะว่าแหมมวยคู่นี้นี่ต้องถือว่ารู้ทางกันมาเป็นอย่างดีนะครับพอชกกันมาสองครั้งนี่ผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาคนละครั้ง ยกนี้นี่วิวมีเตะซ้ายแทงซ้าย ล็อกไว้แน่นแล้วนะครับปานเพชรป้อมเพชรนะครับมีหมัดขวาเข่ามาทีหนึ่งมีศอกทัดมาละขวาลำตัวป้อมเพชร วิวยังค้ำอยู่ฮุกซ้ายดักแม่สวยนะครับฮุกซ้ายหมัดนี้
ป้อมเพชรนี่เป็นประเภทเครื่องดีเซลนะครับร้อนช้าครับ หนึ่งสองก็ถือไปแบบเรื่อยๆเนิบๆแล้วก็มาเร่งเพิ่ม speed ในช่วงท้ายๆนะครับ เอายิงหมัดขวาครับเอาแล้วครับ เล่นพระสีเสื้อศิษย์หนุ่มน้อยครับ สีเสื้อใหม่ ใช้ไรกว่าเดิมหรือเปล่าเอาแล้วครับล็อกมากดตีนี่ครับ จุดเด่นของป้อมเพชรครับเหนียวแน่นแต่ว่าเหลี่ยมอยู่ที่คนนี้
อ่า แต่แต่เหลี่ยมดอกนี้นี่ตีเมื่อสักครู่นี้หายเลยนะครับ ยกทิ้งเลย ออกไปกับมาต่อยขวาเข่าซ้ายโดนหักอีกทีหนึ่ง พยักหน้าแล้วนะครับแม่วิวนี้ถือว่าแม่เหลี่ยมใช้ได้นะครับเตะซ้ายโดนแข้งซ้ายป้อมเพชรขึ้นศอกขวาอีกทีหนึ่งป้อมเพชร วิวยังคล้องไว้ จะตีเข่าได้ไหมเอาป้อมเพชรตีขึ้นมาก่อน แยกเข่าขวาได้ทีหนึ่งวิวกรรมการมองแล้วแม่สับ ดันออกมาเลยนะครับว่าพอมาว่ากันใหม่กลางเวที
เอาละครับรับรองว่าสู้กันถึงดีการแน่ครับ เกมยาวๆครับ วิว ฝีมือเหลี่ยมเชิงพลิ้วออกข้างเปลี่ยนการดยกบังเคลียร์ล่างไม่ได้ครับป้อมเพชรมาแรงหนักขวางหน้าลูกเคาะล้อมาไอ
โอ้
ชัดเจนครับ
ใช่ โอ้แกฉลาดนะครับแกดันข้างบนนะครับดันข้างบนให้เซนะครับแล้วเข่าขึ้นมาเลยนะครับ แม่ต้องยอมรับนะครับว่าเด็กคนนี้นี่ ไอ คิว มวยนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับวิวนี่ โอ้ และรูปร่างหน้าตานี่ก็ถือว่า
โงเฮงดี
ทำไมหลงละเลง อะไรสักก่อนเนี่ยผมว่ายอดมวยแน่นอนนะคนนี้
ไม่หรอกแม่ เพิ่งเพิ่งขึ้นม หกยังไม่หลง
อ่า
แม่พอดูแลอย่างดียิบยัดด้วยขวาวิวชนะมาสี่ไฟติด จะเป็นครั้งที่ห้าหรือไม่ครับอดใจรอ
มาดูภาพช้านะครับนี่หมัดขวาของ ป้อมเพชรนะครับวิวก็มีฮุกซ้ายดักแล้วก็ แม่ลูกนี้หักลงไปในศอกขวาป้อมเพชร วิวก็มีฮุกซ้าย ฮุกซ้ายแม่ก็ต้องมีหนึ่งเดียวแล้วครับวันนี้ แม่แข้งขวามาเลยนะครับป้อมเพชรวิวก็มีแข้งซ้ายดักแข้งขวาทีนึงป้อมเพชรวิวเตะขวาคืน ป้อมเพชรต่อหนึ่งสองเตะขวาตาม วิวยังล็อกอยู่นะครับวงใน วงในดูเหลี่ยมใครยังหนีได้ไหมป้อมเพชรได้ทีหนึ่ง วิวโดนหักบ้างแล้วครับตอนนี้ เอาละครับป้อมเพชรเตะขวาวิวก็เตะซ้ายป้อมเพชรเตะขวา หักลงไหมลงไหมลงไม่ลงนะครับแม่ไม่ลงเข่าซ้ายโดนไปทีหนึ่งวิว
ไปลงก็เสียหายสิครับ เพราะว่า โดนแข้งหนักๆเท้าหลังของป้อมเพชร บึ้มบึ้มครับแข้งขวามาอีก วิวต้านอยู่หรือเปล่านะครับพูดถึงกระดูกมวยแล้วก็เป็นรองแล้วครับ ยี่มัดแทงเข่าป้อมเพชรพลิกมา กด ชิงซอนใน ล็อก คิดแบบวิวไปก่อนแล้วครับ
วิวก็
บิดออกข้างดูนะดูจังหวะการปั่นขา
อ่า อ่า
ขานิดเดียวครับเกี่ยวขากันอยู่
แม่ อ่าแม่เหลี่ยมด้วยกันทั้งคู่แล้วครับคู่นี้อาศัยเทคนิคแฮกไอ้ต้นวากันมาเลยนะครับ แม่วิวตอนนี้ออกมา แข้งขวาของป้อมเพชรวิวจับได้เตะขวาคืน
วิวนี่เป็นประเภทตีหัวเข้าบ้านนะครับ ออกก่อนแล้วก็กลับมาคุมโอ้ยแข้งขวา คืนไม่ได้คืนไม่ได้กรรมการว่าไงครับอ่ะกรรมการลูกนี้เบรก เอาละครับป้อมเพชรมาอีก นี่ครับอย่างที่เบิร์นไว้ ดีเซลครับ ยิ่งมากยกยิ่งแรง
โอ้แข้งขวาของป้อมเพชรนี่
โอ้ย
หวดเข้าไปแต่ละดอกแต่ละดอกนี่โอ้โห ถนัดถนีดีเหลือเกินนะครับแข้งขวาของป้อมเพชร มาแล้วยกนี้ยกสำคัญด้วยนะครับป้อมเพชรเตะขวาทีนึงวิวยกเข่ากันได้ยกวิวเตะซ้ายป้อมเพชรเตะขวาต่อยขวาเตะขวาวิวเตะขวาคืนเตะขวาทีนึงวิว
โดนต่อโดนทีต่อที มันอยู่ที่ว่าใครจะหนักกว่ากันครับเคลียร์มาดูครับ แข้งขวาไปโอ้โห แม่ลูกนี้เสียหลักด้วยครับคาเท้าครับ
โอ้แข้งขวาไหมครับป้อมเพชร มาแม่โอ้โหดอกเข่าดัก
โอ้โห เอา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 ไม่แน่ครับไม่แน่ครับ
แม่โดนเข่ากระตุกดอกนี้ไปนี่ก็ แม่เสียหายเหมือนกันนะครับป้อมเพชร ยังเดินเข้าหานะครับป้อมเพชรตอนนี้
แข้งขวามาอีกทีหนึ่ง เอาละครับป้อมเพชรได้ทีแล้ว แข้งขวาแน่นกว่า แต่ตอนนี้มั่นใจแล้วครับป้อมเพชร วิวเคียร์ ดีซ้ายซ้ายไม่แรงเท่าไหร่ครับ เอา ตอนนี้วิวหมุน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 แม่เข้าด้านหลัง
หันหลังให้นี่ก็แม่ แต่กอดโชว์ให้เลยนะครับวิว เข้ามาป้อมเพชรเตะซ้าย เข้ามาป้อมเพชรเตะขวาอีกทีนึงยังไม่เข้าเป้าเตะขวาก็แค่แรงคนละแข้งเข้ามาที่แข้งขวาคืนวิว ชุดนี้สวยนะครับทั้งคู่เข้าขวาหมดยกหมดยกที่สี่ครับ มาดูภาพช้านะครับของยกที่สี่นี่ไม่ป้อมเพชรนี่หักเอาวิว ล่วงไปหงายท้องไปเลยนะครับนี่แลกแข้งกัน ป้อมเพชรเตะขวาวิวก็เตะขวา ป้อมเพชรเตะขวาบนวิวเตะล่างโอ้โหหมัดขวาแล้วแข้งขวากระตุ้นนักมวยคนดูนี่ก็แม่วันนี้
ลุ้นกันทั้งมวย
อ่า
ลุ้นรถลุ้นทอง
ใช่
อ่า
วันนี้ลุ้นทุกอย่างเลยนะครับลุ้นแพ้ชนะกันด้วย
ไม่รู้ว่าใครจะได้สุขสมหวังกันที่สุดนะครับเดี๋ยวต้องติดตามกันนะครับวันนี้ลุ้นรถ โตโยต้า ฟอร์จูเนอร์ หนึ่งคันราคาล้านสี่ แล้วก็สร้อยคอทองคำอีกหกเส้นกรรมการอภิศักดิ์คำละเอียดครับเช็ดเนื้อตัวให้กับวิว
อืม
ด้วยสถานการณ์ในขณะนี้นะครับต้องถือว่าวิวนั้นต้องเร่งเลยนะครับพี่พอง
ครับ
เพราะว่ายกที่แล้วรับแข้งไปหนักๆแรงๆทั้งนั้นเลย
อืมแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับตอนนี้มาแข้งขวามาแล้วป้อมเพชรวิวก็มีเตะขวาดักไว้ตลอดเหมือนกัน แม้แต่วิวเองก็ รักษารูปมวยไว้ได้ดีนะครับตอนนี้ป้อมเพชรก็มาเตะซ้ายยังไม่เข้าเป้าวิวเตะขวาป้อมเพชรเตะขวาต่อยขวาวิวจับได้เตะขวามาทีหนึ่ง
เอาละครับแข้งขวามาป้อมเพชรก็กดดันต่อนะครับ แข้งซ้ายมาครับวิว วิวต้องเร่งแล้วนะครับเอาละครับ เดินด้วยความมั่นใจครับป้อมเพชร วิวก็ออกลีลาไม่ปะทะด้วย แฟนมวยส่วนหนึ่งก็เลยโบกมือครับไม่ให้ป้อมเพชรเข้า กลัวจะหลวมกลัวจะหลุด ยุคพี่พอง
<laughs>
เรียนถามนิดนึงแบบนี้ไม่ค่อยมีนะ
อ่า ไม่ค่อยมีครับ
ไม่มีอะ
ยกผมไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมี
ครับ
คือคือตอนนี้มันอยู่ที่แฟนมวยแล้ว
เพราะว่า ใช่
ถ้าแฟนมวยโบกโบกไม่ให้เข้าก็อย่าเข้านะ
อ่าเพราะว่าใช่เกิดเข้าไปแล้วแพ้เนี่ยมันมีสิทธิ์โดนด่าได้
เดี๋ยวโดนด่า <laughs> โดนยับเลยนะ
อ่า
เอาละครับจังหวะนี้
มันก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ มวยในอดีตนั้นอาจจะต่อยกันดุเด็ดเผ็ดมันดุเดือดเลือดพล่านนะครับแต่มวยในปัจจุบันนี้ก็แหมเอาผลแพ้ชนะพอเอาแลกแข้งโดนหักลงไป
เอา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 
เอาสถานการณ์อย่างนี้นี่แปรเปลี่ยนได้นะครับแปรไปได้ทั้งสองทางนะครับมาป้อมเพชรมีเตะซ้ายวิวเตะขวาป้อมเพชรเตะขวาอีกทีวิวเข้าขวาป้อมเพชรเตะขวาวิวเตะขวา ตอนนี้เข้ามาวิวแทงซ้าย ต้องมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดแล้วครับแต่รับการชูมือเป็นครั้งที่สอง เพราะว่าชนะกันมาคนละครั้งแล้วนะครับ ตอนนี้วิวเดินเดินยุดยุดมาเตะซ้าย ป้อมเพชรนั้นคุมจังหวะแล้วนะครับตอนนี้
ป้อมเพชรก็มั่นใจแล้วนะครับว่ายกที่สี่นั้นแข้งออกไปนี่หนักๆแรงๆครับ โดนทีต่อทีแล้ววิวกระเด็นครับ แล้วก็มีอยู่จังหวะหนึ่งโดนแข้งนี่ล้มเลยนะครับ
อ่า
เสียเลยครับตอนนี้โอ้โอ้โหนี่ครับ แม่ตอนนี้ กลับมาสู่ฟอร์มเดิมนะครับสำหรับป้อมเพชร
เตะขวาต่อยขวาดีนะครับ ตอนนี้ปีกลองเชิดแล้วนะครับอยู่ในช่วงสุดท้าย ของยกสุดท้ายแล้วนะครับ วิวก็ยัง ไม่กล้าผลีผลามเข้าไปเต็มตัวนะครับป้อมเพชรเองก็ถีบหลอกมั่งวิวต่อยขวา แหมนี่ทั้งห้ายกมานี่ หมัดขวาเพิ่งออกนะครับเพราะปกตินี่วิวจะฮุกซ้ายได้ดีนะครับ เตะซ้ายมาอ่ำหมัดหนึ่งสองแล้วกอดเลยนะครับ
และเดี๋ยวจบจากคู่นี้แล้วนะครับจะพบกับมวยคู่เอกในช่วงของการถ่ายทอดสดนะครับศึก Muay Thai Mega Fight สิงห์พรัญชัยใส่กับขุนศึกน้อยศิษย์แก้วประพลครับ
อ่ะหมดยกสุดท้ายนะครับแหมครบยก ก็ดูการรวบรวมคะแนนแล้วก็ดูการชูมืออย่างเป็นทางการนะครับ กรรมการบนเวทีก็ไม่มีหน้าที่ให้คะแนนนะครับมีหน้าที่รับคะแนนมาแล้วก็มีหน้าที่ชูมือเท่านั้นเอง จะชูไปทางไหนนะครับคะแนนท่านสุดท้าย แล้วก็หันมาทางมุมน้ำเงินครับป้อมเพชรศิษย์หนุ่มน้อยนะครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปเมื่อชกครบห้ายกพร้อมเงินอัดฉีดเต็มนวมเลยครับพี่เชษครับ
โอ้โหคุณหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่ รวยแล้วก็รวยครับอีก อ่ะยินดีด้วยครับป้อมเพชรศิษย์หนุ่มน้อยเราสิงห์บ้านสร้างเดิมพักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาชมมวยคู่เอก